หุ่นยนต์หลักร้อยดูดฝุ่นได้จริงไหม ด้วยความที่มันราคาถูกมาก ผมก็เลยลองซื้อมาใช้ดู เผื่อว่ามันจะช่วยดูดฝุ่นได้บ้าง ไม่ได้คาดหวังอะไรมากมาย แต่พอได้ลองเอาไปใช้งานจริง ลองไปดูดขนแมว ผลปรากฏว่ามันสามารถดูดเก็บขนสัตว์เลี้ยงได้ดีเลยทีเดียว แนะนำเลยครับ ถ้าบ้านใครมีสัตว์เลี้ยง หุ่นยนต์ตัวนี้สามารถดูดเก็บขนสัตว์เลี้ยงได้จริง ช่วยให้เราประหยัดเวลาในการทำความสะอาดด้วย ถ้าเอาไปดูดฝุ่นในบ้านก็สามารถเก็บฝุ่นได้ดีเหมือนกัน แต่ถ้าเป็นพวกเศษผม มันจะดูดไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ ส่วนมากมักจะติดที่ไม้กวาดของมันแทน แต่ก็ดีครับ เวลาเอาไปทิ้ง เราก็สามารถถอดล้อออกมาได้เลย แล้วดึงเศษผมไปทิ้งได้ มันก็สะดวกไปอีกแบบ แล้วแรงดูดล่ะ ดูดได้แรงแค่ไหน แรงดูดไม่แรงมาก เน้นดูดเศษฝุ่นเศษผงเล็กๆ ที่ตาเรามองไม่ค่อยเห็น แต่ถ้าเป็นพวกเศษใหญ่ๆ อย่างเช่นเศษกระดาษแบบนี้ มันจะดูดไม่ค่อยขึ้นครับ เพราะปากดูดอาจจะเล็กไปหน่อย มันเหมาะกับการดูดเศษฝุ่นเล็กๆ มากกว่า ส่วนเศษกระดาษมันก็สามารถดูดได้บ้างครับ แต่คงดูดเก็บไม่หมด แล้วไม้กวาดแบบนี้มันสามารถทำอะไรได้น่ะเหรอ มันจะคอยช่วยกวาดเศษฝุ่น ให้เศษฝุ่นมันอยู่ใกล้ตรงปากดูดมากที่สุด จะได้ดูดฝุ่นได้ง่ายมากขึ้น นอกจากนั้นยังสามารถติดผ้าเล็กๆ ไว้ได้ด้วย เวลาดูดเสร็จจะได้ถูพื้นไปในตัวเลย ส่วนแผ่นยางขาวๆ นี่ก็จะช่วยกั้นไม่ให้ฝุ่นเล็ดลอดออกไปได้ เป็นเหมือนกับไม้กวาดกั้นอีกชั้นหนึ่ง ถ้าแบตของเขาหมด เราสามารถชาร์จได้ โดยใช้สายชาร์จที่เขาแถมให้มากับหัวชาร์จโทรศัพท์ของเรารุ่นไหนก็ได้ สามารถเอาไปเสียบชาร์จได้เลย การเสียบชาร์จก็แค่นี้เองครับ สรุปว่าหุ่นยนต์ดูดฝุ่นราคาหลักร้อย สามารถดูดฝุ่นได้จริง มันเหมาะสำหรับดูดเศษฝุ่นที่ตาเรามองไม่เห็น หรือจะเอาไปดูดขนสัตว์เลี้ยงก็ได้ ใช้ได้เหมือนกัน ถ้าใครสนใจหุ่นยนต์ดูดฝุ่นราคาประหยัดแบบนี้ กดสั่งซื้อที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลย